ยังไม่มากันอีกเหรอเนี่ยพนักงานพวกนี้ชอบมาสายกันจริงๆเลยจะหักเงินเดือนให้เข็ด
จะรีบไปไหนอะ ยังจุ๊บไม่เสร็จเลย
พอได้แล้วอาร์ตเดี๋ยวหัวหน้าก็จับได้หรอกว่าเราแอบคบกันน่ะ อาร์ตลืมไปแล้วเหรอว่าหัวหน้าเนี่ยตั้งกฎมาใหม่ว่าห้ามพนักงานในออฟฟิศเนี่ยคบกันนายอยากโดนไล่ออกหรือไง
ก็ได้
ดีมาก
ซะเมื่อไหร่อ่ะ
นี่แกว่าช่วงเนี้ยบริษัทเราเนี่ยตั้งกฎงี่เง่าเยอะไปหน่อยปะ
เออจริงแล้วโดยเฉพาะกฎที่ห้ามให้พนักงานเป็นแฟนกันเนี่ยคิดได้ไงวะ
จริงทำตัวเองกับเป็นประธานบริษัทตั้งกฎตามใจตัวเอง และประธานนะก็เหลือเกินไม่รู้ไปมุดหัวอยู่ที่ไหนเนี่ยปล่อยให้หัวหน้าจอมเผด็จการเนี่ยคุมบริษัทอยู่ได้น่าเรียกมาด่าซะจริงๆ
อาร์ตเป็นไร
นี่มันอะไรกันอะ เธอแตะเนื้อต้องตัวเพศตรงข้ามในเวลางานแบบนี้ได้ยังไง
เออหัวหน้าคะอาร์ตแค่สำลักค่ะฉันก็แค่ลูบหลังเท่านั้นเอง
ฉันไม่สนหรอกนะแต่อย่าให้ฉันเห็นอะไรแบบนี้อีกรอบนี้ฉันแค่ตักเตือนนะแต่ถ้าฉันเห็นอีกอะโดนหักเงินเดือนแน่ จำไว้ให้หมดทุกคนเลย มองอะไร
แรงมากแกโอเคไหมน้ำว้า
โอเค
ไม่เป็นไรนะน้ำว้า เดี๋ยวเราไปกินข้าวด้วยกันนะ
อืมจ้ะ
นี่นี่นี่ยายน้ำว้าหัวหน้าเรียกแกอ่ะ
ฮะ ฉันเหรอ
อืมรีบไปเลยนะเดี๋ยวโดนด่าอีกนะเนี่ย
เออเออขอบใจมากนะเจมี่
ไปเร็ว
หัวหน้าเรียกฉันมา มีอะไรหรือเปล่าคะ
ฉันจะย้ายเธอไปสาขาโคราช
ทำไมคะ
ฉันสังเกตว่าช่วงเนี้ยเธอกับอาร์ตดูสนิทสนมกันมากกว่าเพื่อนร่วมงาน มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้แก่พนักงานในบริษัท ฉันก็เลยจะจับพวกเธอสองคนเนี่ยแยกกันไง
หัวหน้าคะทำแบบนี้ฉันไม่โอเคนะคะ ครอบครัวฉันอะอยู่ที่นี่ แล้วฉันก็ไม่ทำอะไรผิดอะหัวหน้าจะมาสั่งย้ายฉันแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไมฉันจะทำไม่ได้อะไม่เห็นต้องรอให้ผิดก่อนเลยนี่ ฉันก็สั่งย้ายเธอได้
ต่อให้ฉันจะคบกับอาร์ตก็จริงอะแต่มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ
ไม่มีคำว่าส่วนตัว เพราะทุกอย่างเนี่ยคือส่วนรวม กฎที่ฉันตั้งเนี่ยใหญ่ที่สุดในแผนก แต่ว่า ไม่ต้องพูดมาก อาทิตย์หน้าเนี่ยเตรียมย้ายได้เลย
ฮะ อาทิตย์หน้าเหรอคะ
ใช่ อาทิตย์หน้า รับได้ก็อยู่ รับไม่ได้เนี่ยก็ลาออกไป ยังมีอีกหลายคนที่เขาอยากทำงานที่นี่ และก็รับกฎของบริษัทได้ นะ
เราจะทำยังไงดีอะอาร์ตทำไมหัวหน้าทำกับเราแบบเนี้ยพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ
ใจเย็นนะน้ำว้า
จะให้เย็นได้ยังไงอะเราต้องย้ายอาทิตย์หน้าแล้วนะ แล้วพ่อแม่อะพ่อแม่ใครจะดูแลอะเราไม่ได้อยากย้ายอะแล้วเราก็ไม่ได้อยากห่างจากอาร์ตด้วยอะ
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวทุกอย่างจะเรียบร้อย
เรียบร้อยยังไงอะเรายังมองไม่เห็นทางเลย
เชื่อเถอะนะ เดี๋ยวทุกอย่างจะต้องเรียบร้อย
วันนี้พวกเธอทุกคนมาสาย ฉันจะหักเงินเดือนพวกเธอ ห้าเปอร์เซ็นต์
แต่นี่ยังไม่ถึงเวลาเข้างานเลยนะครับ เหลือเวลาตั้งสิบนาที
ใครที่มาสายกว่าฉันเนี่ย ฉันก็ปัดให้เป็นสายหมดแหละ ถ้าไม่อยากโดนหักเงินเดือนเนี่ย ก็หัดตื่นเช้าซะบ้าง
หากเงินเก่งแบบนี้ ไม่ทราบว่าคุณหัวหน้าเอาเงินที่หักไปไว้ไหนหรอครับ
ถามทำไม ธุระกองการอะไรของแก
เอ้า ก็กฎที่หัวหน้าตั้งขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่นโยบายของบริษัทนี้นี่คะ
ฉันจะทำอะไรเนี่ย มันก็เรื่องของฉัน พวกแกเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
เห็นทีจะไม่ได้หรอกนะครับ เพราะว่าพวกเรารู้ว่ากำลังโดนเอาเปรียบ จริงไหมพวกเรา
จริงจ้าจริงที่สุดเลยจ้า
ใช่ใช่ใช่ที่สุดเลย
นี่แกอย่ามาปลุกปั่นคนอื่นนะ อ๋อ แกคงโกรธฉันละสิ ที่ฉันเนี่ยสั่งย้ายในน้ำว้า ทำไม ขาดกันไม่ได้เลยเหรอ งั้นก็ยอมรับมาสิว่าคบกันอะ
ใช่ ผมกับน้ำว้าเราสองคนเป็นแฟนกัน
ดี กล้ามากนักใช่ไหม ฉันไล่พวกแกทั้งคู่ออก
เห็นทีเนี่ย ถ้าหัวหน้าอยากจะไล่พวกเราสองคนออกเนี่ย หัวหน้าต้องเทคโอเวอร์บริษัทนี้แล้วล่ะครับ
แกหมายความว่าไง
ก็หมายความว่า ผมเนี่ย คือทายาทคนเดียวของเจ้าของบริษัทนี้ และกำลังเป็นว่าที่ผู้บริหารรุ่นต่อไปครับ
อาร์ต อาร์ตพูดจริงเหรอ
จริงครับ
แล้วเราอาร์ตทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
นี่พงษ์พัฒน์ เรื่องที่ฉันให้แกไปจัดการเนี่ยเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีครับคุณอาร์ตแต่ผมก็งงนะครับว่าทำไมคุณอาร์ตเนี่ยต้องแฝงตัวเข้าไปทำงานด้วย
ฉันเนี่ยอยู่เมืองนอกมานาน ฉันไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับบริษัทตัวเองมากนักอะและการที่ฉันเข้าไปในฐานะพนักงานเนี่ยนะ มันก็ดีแล้ว ทุกคนจะได้ปฏิบัติกับฉันอย่างเท่าเทียมไง
อ๋อแบบนี้นี่เอง
เออ แล้วก็ เรียกหัวหน้าใหม่มาประจำสาขาใหญ่ได้เลยนะ เอาคนที่ไม่รู้เกี่ยวกับตัวฉันน่ะดีที่สุดเลย ฉันจะได้รู้ว่าแต่ละคนน่ะมีนิสัยเป็นยังไง
ครับรับทราบครับคุณอาร์ต นี่ครับเอกสารที่คุณอาร์ตต้องการได้แล้วครับ
ขอบใจนายมากพงษ์พัฒน์ นายกลับไปได้ละ
ครับคุณอาร์ต
เอาละครับ คุณหัวหน้าครับ คุณอยากรู้ไหมครับว่าเอกสารในมือผมเนี่ยคือเอกสารอะไร ถึงคุณจะไม่อยากรู้เนี่ย ผมก็จะบอกคุณอยู่ดี เอกสารฉบับนี้ มีหลักฐานทุกอย่าง ว่าคุณหัวหน้าเนี่ย หักเงินเดือนพนักงานแล้วโยกเข้ากระเป๋าตัวเอง
โห เลวมากแม่ทำไปได้ไงอ่ะ
ใช่ ไร้ยางอายที่สุด
ถึงว่าล่ะ ตั้งกฎเยอะแยะเนี่ย เพื่อจะรีดไถเอาเงินพวกเราใช่ไหม
ส่วนอีกฉบับนะครับ เป็นหนังสือแจ้งว่า นับตั้งแต่นี้ไป คุณพ้นสภาพการเป็นพนักงานบริษัท บี เอส ซี มีผลตั้งแต่ วันนี้ครับ
แก
รีบไปเถอะนะครับ ก่อนที่ผมจะแจ้งตำรวจจับคุณข้อหายักยอกทรัพย์
จำไว้นะ แล้วแกจะเสียใจที่ไล่คนเก่งอย่างฉันออก
อ๋อเหรอครับ เชิญครับ เอาละครับทุกคน ตั้งใจฟังสิ่งที่ผมจะพูดให้ดีๆนะครับ ผมขอประกาศว่า นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ย ผมขอยกเลิกกฎต่างๆที่หัวหน้าคนเก่าตั้งไว้เพื่อเอาเปรียบพนักงาน ถูกยกเลิกทั้งหมดเลยนะครับ
เลิศมากค่ะ
มันดีมากเลยค่ะ
ใช่ไหมคุณแม่
ใช่
โดยเฉพาะกฎที่ห้ามพนักงานคบกันเนี่ยผมขอยกเลิกครับทุกคนในนี้สามารถคบกันและรักกันได้นะครับถ้าความรักของเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ผมไม่ห้ามตามสบายเลยครับ เพราะว่าผมเอง กับน้ำว้าเนี่ย เราสองคนก็คบกันมานานแล้วเหมือนกันครับ
อย่างนี้แหละ หอมเลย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 
โอ้ย นึกว่าจะเปียกซะแล้ว
ไอ้บ้าไอ้นายเป็นใครวะเนี่ย
อุ้ยคุณ
นายทำชุดฉันเปียกขนาดเนี้ยพูดได้ค่ะว่าอุ๊ยคุณอย่างนั้นเหรอ
คุณ ผมขอโทษทีแล้วกันนะ เออผมไปก่อนละ
เฮ้ยเฮ้ย อย่ามาให้ฉันเจอหน้าอีกนะไม่งั้นเจอดีแน่ เฮ้ย เฮ้ยชุดฉัน
มาทำงานวันแรกเนี่ยก็มาสายเลยนะ
ขอโทษครับ พอดีว่ามีเรื่องนิดหน่อยครับ
ไปก่อเรื่องอะไรมาอีกล่ะ
เปล่าไม่มี
เสียงสูงจังเลยนะ
นี่นาย ไม่ต้องมาเอามือปิดหน้าเลยนะนายนี่มันเฮงซวยสิงกระบวยสุดเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะ เธอเป็นใครเหรอ
ฉันชื่อน้ำว้านะคะเป็นพนักงานใหม่เพิ่งมาทำงานที่นี่วันแรกค่ะ คุณคงเป็นพนักงานรุ่นพี่สินะคะ
เปล่าหรอกจ้ะ ฉันเป็นประธานบริษัท บี เอส ซี อ่ะ หรือเรียกอย่างว่าเจ้าของบริษัทจ้ะ
ประธานบริษัทเหรอคะเออเออขอโทษนะคะฉันเสียมารยาทไปอะค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ส่วนนี้ก็คือ
ผมชื่ออาร์ตครับเป็นพนักงานใหม่เหมือนกัน
เมื่อกี้เห็นน้ำว้าเข้ามาก็ด่าอาร์ตใหญ่เลยอะมีอะไรกันเหรอ
ก็ไอหมอนี่มัน
ไม่มีอะไรหรอกครับท่านประธาน เดี๋ยวผมกับน้ำว้าเนี่ยขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ
นายทำอะไรของนายเนี่ย ฉันยังคุยกับท่านประธานไม่ทันจบเลยนะ เดี๋ยวท่านประธานเนี่ยเขาจะบอกว่าฉันเนี่ยไม่มีมารยาทเหมือนนายหรอก
รู้ทันหรอกนะว่าจะฟ้องท่านประธานเรื่องเมื่อเช้าเนี่ย
ถามจริงเหอะ นายโตมาแบบไหนอะถึงได้เป็นคนที่ไม่มีมารยาทขนาดเนี้ยฮะ ฉันเนี่ยไม่เคยรู้จักนายด้วยซ้ำ นายกล้าทำแบบนั้นกับฉันได้ไง
ตอนนี้กูรู้จักกันแล้วนี่ไง เธอเนี่ยยายน้ำว้าขี้บ่น ส่วนฉันเนี่ย คุณอาร์ตสุดหล่อ
อีหล่อตายแหละ
อ้าวว่าไงเด็กใหม่ ชื่ออะไรล่ะครับคนสวย
ชื่อน้ำว้าค่ะ
ผมชื่ออาร์ตครับ
อืมเสือกูไม่ได้ถาม
อ้าว
พี่ชื่อดีมนะครับมีอะไรถามพี่ได้ทุกเรื่องเลยนะครับ
ห้องน้ำมาทางไหนครับพี่
มึงก็หาเองสิวะ
อ่ะก็พี่เป็นคนพูดเองนี่ครับว่ามีอะไรก็ถามได้อะ
กูหมายถึงน้องน้ำว้าไม่ใช่มึง
ฉันไม่รบกวนดีกว่าค่ะ ฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เชิญครับ
แหม มาไม่ทันไรเนี่ยก็จะได้แฟนซะละ
นายหมายถึงใคร
ก็เธอกับไอพี่ดีมนั่นไง
อย่ามาตลก ฉันมาทำงานนะไม่ได้มาหาแฟน ฉันไม่สนใจหรอก
เป็นพูดแบบนี้ก็ได้แฟนทุกรายอ่ะ
ไม่ใช่ฉันละกัน สวัสดีค่ะท่านประธาน
โอ๊ย ยี่ผมทำไมเนี่ยคุณ
ทำไมนายไม่มีมารยาทขนาดนี้นะ นายไม่เห็นหรอกท่านประธานยืนอยู่เนี่ย
สวัสดีครับท่านประธาน
นี่ วันนี้เนี่ยฉันมีงานมาให้พวกเธอสองคนทำเป็นการประเมินงานไปในตัวถ้าใครทำออกมาได้ดีเนี่ยก็ผ่านโปรโดยที่ไม่ต้องรอสามเดือน
จริงเหรอคะ
จริงสิ ตั้งใจเขาล่ะ
นี่คุณ อะไรจะตั้งใจเบอร์นั้นน่ะฮะ
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันมาทำงานนี่มันเล่นๆเหมือนนายซะหน่อย
นี่ แล้วใครบอกคุณว่าผมมันเล่น
ไม่ต้องมีใครบอกก็รู้
งั้นเรามาแข่งกันไหมล่ะ ว่าใครจะทำงานออกมาได้ดีที่สุด
ก็เอาสิ ถ้าใครชนะเนี่ยสามารถสั่งคนแพ้ให้ทำอะไรก็ได้อย่างหนึ่ง กล้าปะล่ะ
จัดไป
เฮ้ย ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้านนี่หว่า โอ้ยเงินในบัญชีก็ไม่มีอีกโอ้ย
อุ๊ย ได้ยินแว่วๆว่า ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่บ้านเหรอคุณ ให้ผมเลี้ยงมื้อเที่ยงได้นะ เอาปะ
ไม่
เอ้า จริงอะไม่หิวเหรอ
ไม่หิว ฉันจะตั้งใจทำงานต่อนายจะได้ตามฉันไม่ทัน
ก็ได้ ตามนั้น เดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนนะ หิวหิว ไม่รู้ว่าชอบกินอะไรอ่ะผมก็เลยซื้อนมกับขนมปังมาให้
ฉันไม่หิว
โอ้ย กินหน่อยเถอะคุณ เดี๋ยวไม่มีแรงทำงานแข่งกับผมนะ
ก็ได้ ถือว่านายขอนะ
งานของทั้งคู่เนี่ยดีมากเลยนะ ฉันดีใจที่ทั้งสองคนตั้งใจกันแบบนี้
อ่า แล้วของใครดีกว่ากันครับ
อืม ฉันให้ผ่านทั้งคู่เลย เดี๋ยวฉันขอคุยกับอาร์ตเป็นการส่วนตัวหน่อยนะ น้ำว้ากลับไปทำงานเถอะ
ค่ะ เฮ้ยพี่ดีมทำไรอะคะ
ตกใจเลยล่ะพี่แค่มาช่วยดูงานเอง
แต่มันใกล้ไปนะคะพี่ดีมฉันอึดอัดค่ะ
จะเล่นตัวทำไมล่ะไม่อยากอยู่นี่แบบสบายเหรอพี่ช่วยได้นะ
ทำอะไรครับพี่
อาร์ตช่วยด้วย
เฮ้ยมึงเสือกอะไรวะหลายรอบไปแล้วมึงอะ
ผมว่าพี่รีบออกไปก่อนดีกว่านะครับ ก่อนที่ผมจะรายงานเรื่องนี้กับท่านประธานเนี่ย
ก็เอาดีกูจะรอดูว่าท่านประธานจะเชื่อใคร แล้วเจอกันมันประเมินมึงจะได้รู้ว่ากูทำอะไรได้บ้าง
นี่คุณ คุณไม่เป็นไรแล้วนะครับ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้เป็นวันประเมินนะ ฉันจะให้ดีมที่เป็นพนักงานเก่าเนี่ยคอมเมนต์พวกเธอด้วย เริ่มเลย
คนแรกน้องน้ำว้านะครับ ทำงานพอใช้ได้ครับแต่ก็ต้องปรับปรุงอีกหน่อย คนเนี้ย พอช่วยเทรนให้น้องน้ำว้าได้ครับ
แล้วอาร์ตล่ะ
คนนี้แหละครับ ทำงานแย่มากครับไม่มีมารยาทและสัมมาคารวะผมว่าคนแบบนี้ไม่ควรเก็บไว้ให้รกองค์กรนะครับท่าน
นายหมายถึงว่าจะให้เอาอาร์ตออกใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม ฉันทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะอาร์ตเนี่ยเขาเป็นน้องชายของฉัน หรือเรียกอย่างเป็นทางการว่าว่าที่ผู้บริหาร นี่ จะเล่นเป็นพนักงานไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย
ผมไม่ได้เล่น ผมจริงจัง ที่ผมทำแบบนี้นะก็เพราะว่าผมเองก็อยากไปเรียนรู้งานแบบเรียวๆอ่ะ และอีกอย่างนะถ้าใครรู้ว่าผมเป็นน้องชายพี่ ทุกคนก็ต้องเกรงใจผมหมดนะสิ
แน่ใจนะว่าไม่ได้มีเหตุผลอื่น ไม่ได้แอบชอบน้ำว้าหรอกนะ
บ้า ใครจะไปชอบ ไม่ใช่สเปคเลย
หรอ เออ พี่ฝากอาร์ตช่วยพี่จับตาดูดีมหน่อยสิ พี่ได้ยินมาว่าดีมอ่ะชอบทำตัวลุ่มล่ามใส่พนักงานผู้หญิง แต่ก็ไม่มีใครมาร้องเรียนกับพี่สักคนอ่ะ พี่คิดว่าเขาคงไม่กล้า ไหนๆก็แฝงตัวแล้วนี่ ช่วยพี่หน่อยก็แล้วกัน
รับทราบครับ ท่านประธาน อึ้งเลยสิ เดี๋ยวมีอะไรให้อึ้งมากกว่านี้อีก ผมได้หลักฐานที่ไอ้กามเนี่ยมันคุกคามพนักงานมาให้แล้วนะครับ ทำอะไรลับๆล่อๆวะ หรือว่าน้ำว้า
นี่แกกล้าทำเร็วแบบนี้ในบริษัทฉันได้ไง
เออคือผมอธิบายได้นะครับคุณบิว
ไปอธิบายกับตำรวจกันแล้วกันนะ ฉันเรียกตำรวจมาแล้วอะตำรวจรออยู่ข้างล่าง
เก็บของแล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะ ไป
เออไปก็ได้วะ พวกมึงจำไว้นะ
นี่นี่มันอะไรกันนะคะ ฉันงงไปหมดละ
อืม เธอคุยกับน้องชายฉันเองก็แล้วกัน ฉันขอออกไปเคลียร์เรื่องในดิมก่อน เคลียร์กันเองนะ
เอ่อสรุปแล้วนาย เอ้ย คุณเป็นน้องชายท่านประธานเหรอ คะ
ครับ ผมขอโทษนะครับที่ผมปิดบังอ่ะ เพราะว่าผมอยากเข้ามาทำงานที่นี่ในฐานะพนักงานก่อนอ่ะ
งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาฉันก็เสียมารยาทคุณตลอดเลยนะดิ ฉันขอโทษนะคะ
ช่างมันเถอะครับ ผมเองก็ต้องขอโทษคุณเหมือนกันน่ะเพราะว่าวันแรกที่เจอผมทำคุณเปียกเนี่ย ผมขอโทษนะครับที่ทำแบบนั้นน่ะ เพราะว่าผมเกิดมาพร้อมกับคนที่คอยเอาใจใส่ และเสียสละให้ตลอดอ่ะ ผมก็เลยทำตามความเคยชินเพราะว่าผมกลัวเปียก
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่พอได้มาทำงานได้มาเจอคุณที่กล้าตำหนิต่อว่าผมอ่ะก็ทำให้ผมได้เรียนรู้หลายๆอย่างเลยครับ
เช่นอะไรคะ
เช่น ทำให้ผมได้รู้ว่าผมชอบผู้หญิงแบบไหนยังไงล่ะครับ ไปเดทกันไหมครับ
เดท
อืมทำไมล่ะครับ ไม่ชอบเหรอครับ ถ้าไม่ชอบก็บอกผมได้เลยนะครับผมไม่บังคับ
เอ่อ ก็ ไม่ได้บอกว่าไม่ชอบนี่คะ แค่ ตกใจเฉย
ไปเที่ยวกันไหมครับ ก่อนที่ผมจะเป็นผู้บริหารเต็มตัว ถ้าถึงวันนั้นผมคงไม่มีเวลาพาคุณไปเที่ยวแน่นอนครับ
ๆค่ะ